น่าจะเป็นเก๋าครับ Carolina Rig ครับ หนอนยาง โดนเก๋าไซส์นี้ สวย กดแรงโอ้โห โอ้ยงอเลยไม่ขึ้น สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ จุดชมวิวกังหันลม ใกล้ๆแหลมพรหมเทพนะครับ ข้างๆหาดยะนุ้ย แล้วก็หาดในทอน ไม่ใช่หาดในทอนหาดในหานนะครับ โอเคนะวันนี้เรามาตกปลาคือหมายนี้เนี่ยมีคนเรียกร้องครับมีคนบอกว่าอยากให้ Supha มาลองแคตีแคโรไลนาเพราะเขาบอกว่าปลาเยอะ ผมเองก็ ไม่ค่อยการันตีกับคำพูดนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่บอกผมเนี่ยเขาตกหน้าดินนะแต่เราก็ลองมาดูครับว่าไม่เสียหาย เรามาวันนี้เนี่ยครึ่งวันบ่าย นะครึ่งวันบ่ายก็มาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างนะครับแล้วก็ท่านไหนที่อยากรู้ว่า Supha นะฮะ ผูกเบ็ดแบบไหนทำเบ็ดแบบไหนนะครับนะใช้ตะกั่วยังไงนะครับ ผูกสายยังไงนะครับก็ลองไปดูได้นะครับนะคลิป ก่อนหน้านี้นะครับนะก็ Supha ทำไว้ให้แล้วนะครับไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ตกอย่างเดียวเลยนะแต่ก็ลองดูนะครับนะท่านไหนสนใจก็ลองดูได้นะครับเดี๋ยววันนี้ Supha พาไปมาแคโรไลนากันที่จุด ชมวิวกังหันลมจังหวัดภูเก็ตครับไปเลย นี่เหรอครับ
ฝั่งตอนที่ป้าตัดหญ้าออกมานะ
ที่ลานกว้างๆตรงนี้ใช่ไหม
จ้า
อ๋อ ลงไปมันมีทางลงไปเนาะ
มันมีทางลงไปแล้วมันก็จะเป็นทางไหลลงไป
อ๋อทางเดินเลยใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับ กังหันลมครับ
มันก็จะมีทางเล็กๆ
ตรงไหนฮะ
ถ้าลงทางนี้แล้วป้าก็ถางแต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนเขาก็จะลงไปทางนี้
ตรงนี้เหรอครับ
จ้ะนั่นแหละ มันจะมีอยู่มันเพราะว่าป้ายังไม่ได้ถางออก เขาก็มาจอดรถอยู่ตรงนี้
อืม
เอารถใหญ่มาเหรอ
รถใหญ่มาครับ
นี่ไงทางลง
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
เห็นไหม
มันถึงด้านล่างเลยใช่ไหมครับ
ถึงข้างล่างถึงโขดหินเลยเนี่ย
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้า โชคดีมีปลาตัวใหญ่ๆ
ขอบคุณครับโอ้แต่ถ้าได้ปลามาตัวใหญ่เดี๋ยวจะเอามาฝากครับ <laughs> <laughs> ขอบคุณครับ เขาน่ารักมากๆครับ ว่าเขาน่าจะดูแลแถวนี้นะครับ น่าจะเปิดร้านขายของชำ เดี๋ยวขากลับไว้มาอุดหนุน แล้วก็ถ้าได้ปลามาก็เดี๋ยวเอาฝากคุณป้าเขาสักหน่อย โอเค ไปครับ ทางเดินถือว่าไม่แย่ครับ นะแต่ยังไม่ถึงด้านล่างนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน นู่นแหลมกระทิง ซ้ายมือของเราก็เป็นแหลมพรหมเทพ ช่วงนี้ก็เลาะหมายแถวนี้ครับ ว้าว ก็ถือว่าหมายดีครับ ถึงแล้วครับ หมายกังหันลม นู่นท่าเห็นกังหันลมไหมครับ กังหันลมด้านบนนู่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผลงานวันนี้กังหันลมจะเป็นยังไง มาครับมาดูไม้แรก กอไว้เลย ดูระดับน้ำก่อน วันนี้คลื่นแรงฮะ วันนี้คลื่นแรง กัดแล้วนะครับ ตัวใหญ่ซะด้วยครับ แม่ ปลาปากคมครับ ปลาอะไรอีกนะ โอ้โหหมุนมาเลย ปลาอะไรเนี่ย โอ้โห ปลาสลิดหินครับ ปลาสลิดหิน เขาบอกก็มีปลาเยอะนี่มันอะไร อย่าไปยอมแพ้ครับ วันนี้ได้แต่ปลาแปลกๆครับ ปลานกขุนทอง ไปแล้ว ปลาอะไร เหมือนปลาเก๋าเลย หนักด้วยครับ โอ้ลาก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  โอ้โห โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า ติดข้างตัวมาครับ โอ้ยเราก็นึกว่าปลาใหญ่ โอ้โห ปลาอะไร โอ้ก้อยเหลืองครับผม มันเหลือง ปลาอะไร
Oh, come on.
โอ้โห เต็กเล้งครับ เต็กเล้งไซส์ใหญ่ตามมา
ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราย้ายหมายกันบ้างครับเราไปทางฝั่งซ้าย ของผาหินก้อนนี้นะครับที่เรายืนอยู่ ไปครับเดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างกัน
Bluefin กัดด้านหน้านี้เลยครับ Bluefin ขอใหญ่กว่านี้ Bluefin อีกตัวครับ มากินตรงข้างๆครับถ่ายไม่ทัน อืม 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 โอ้โห
Come on.
แพะแดงครับ ไป แพะแดงแพะแดง หนักอยู่หนักอยู่ แต่ไม่วิ่งเลย
Oh, come on.
ไม่เก๋าก็กระพุง ปลาเก๋า กำลังซ้อมกำปั่นครับ มาแล้วปลาอะไร ปลาเก๋า เก๋าหินจ้าเก๋าหินจ้า เก๋าน่าจะเยอะครับตรงนั้น โอ้ อือหือ เข้าหินเร็วมาก อือหือ โอ้หลุดแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้น่าจะเป็นเก๋าครับ กดแรง หนักด้วย เอาอะไรมาด้วยแน่เลย โอ้โห อะไรวะ ไม่ใหญ่ครับแต่น่าจะโต้น้ำมา น่าจะเป็นเก๋าอะ เก๋าครับ
Come on.
เก๋าหินครับ น่าจะเป็นเก๋าครับ น่าจะเป็นเก๋า โอ้ ฮึบ ใหญ่ครับ เอาใหญ่เลยครับ นี่ฮะ Carolina Rig ครับ หนอนยาง โดนเก่าไซส์นี้ สวย กดแรงโอ้โห โอ้ยงอเลยไหมคุณ น่าจะใหญ่อยู่แล้วตอนนี้ โอ้โห เอาแล้วมาคุณเอ้ย
Oh, come on.
โอ้ใหญ่ครับ กำลังเลือดนกครับ ปลากำลังเลือดนก โอ้ในป่าก็ยังมีลูกปลานะครับ นี่ฮะโอ้โหไซส์นะคุณเอ้ย ยังมีลูกปลาอยู่เลย ไซส์ใหญ่ครับ ปากแดงแป๊ดเลย โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ อันนี้เขาเรียกกำลังเลือดนกนะครับ แล้วบางคนก็เรียกว่าเก๋าเลือดนกเหมือนกัน ไซส์ใหญ่ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวปะการัง มาครับสรุปผลครับ วันนี้ มาหมาย กังหันลมจังหวัดภูเก็ตนะครับ เฮ้ย ลมแรงมากครับ ปลาก็ไม่มีนะฮะ น่าจะเป็นเพราะว่าลมแรงนะครับถ้าลมเงียบๆก็น่าจะพอมีบ้างนะ แต่ก็ได้ไป พอสมควรครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ครับ กระพง เหลือง กระพงเหลืองขมิ้นครับ2 ตัว กระมงบลูฟิน ขี้ฟ้า2ตัว1ตัว ผมว่าหมายนี้หน้าดินครับ หน้าดินน่าจะสนุกกว่า นี่ฮะ ว้าวได้เวลาแล้วครับ ฟ้าร้องแล้ว กำลังท้องกำปั่นครับ วันนี้ได้3เก๋าเลย กำลังท้องกำปั่น แล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้ไซส์สวย นะครับ เก๋านกยูงกำลังนกยูง สวยงาม แล้วก็ตัวใหญ่ตัวนี้ น่าใหญ่สุดในวันนี้ละ กำลังเลือดนกครับ นี่ สวยงาม ฝ่ามือพอดี สวยเลย กำลังเลือดนก นี่ครับสวยงาม ยอด ไซส์สวย โอเค นะฮะวันนี้ก็ น่าจะได้กลับแล้วครับเพราะว่าลมแรงมากไม่ไหว นะฮะ ตีเหยื่อไม่ไปเลยนะฮะ คลื่นซัดแรงมากนะครับโอเคไว้สำหรับงานหน้าทริปหน้านะครับ Supha จะพาไปไหนนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรอบหน้าเดี๋ยว Supha พาไปไหน ติดตามไว้ครับ วันนี้ลมแรงมากๆไม่ไหวครับ กลับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บาย